สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับอาจารย์โตปลาทู Woodworking Shop อีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ล่าสุดในการบันทึกวิดีโอของผมนะครับ คือที่วัดผมเนี่ยมีงานทอดกฐินเมื่อเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับแล้วผมก็ ขันอาสากับทางเจ้าอาวาสว่าผมจะไปบันทึกเป็นคลิปวิดีโอให้นะครับซึ่ง ก่อนหน้านั้นน่ะวัดเคยมีงานสรงน้ำพระธาตุเมื่อตอน เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับแล้วผมก็ไปบันทึก คลิปวิดีโอแต่เป็นการเล่าเรื่องผ่านตัวผมเองนะครับเหมือนเหมือนผมไปเที่ยวงาน สรงน้ำพระธาตุแล้วผมก็เล่าเรื่องราวของวัดแล้วก็จะมี ภาพวัดและประวัติของวัดประกอบด้วยนะครับซึ่งเพื่อนๆสนใจลอง ลองเข้าไปดูใน YouTube ของผมได้นะครับ นะครับ แล้วซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยปรากฏว่าทางเจ้าวาดชอบนะครับและทางชาวบ้านก็ชอบนะครับงานนี้ผมก็เลยขันอาสาใหม่ นะครับแต่ด้วย ผมตัวผมเองเนี่ย มีประสบการณ์ทางด้านพิธีการทางทางศาสนาเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ผมก็พยายามจะศึกษาดูว่างานทอดกฐินคืออะไรผมก็ไปเปิดวิกิลีกอ่านดูนะครับแต่ในขั้นตอนจริงๆของงานเนี่ยเราไม่ได้ไปศึกษามาก่อนคือไม่มีการไปคุยกับทางวัดมาก่อนว่า ขั้นตอนมันเป็นยังไงนะครับเราก็ไป ไปมั่วเอาหน้างานนะครับเราก็เตรียมอุปกรณ์ไปซึ่งก่อนวันงานหนึ่งวันเนี่ยผมเอาโดรนขึ้นไปบินถ่ายภาพมุมสูงของวัดนะครับเพื่อเก็บเป็นฟุตเทจ นะครับแล้ววันงานจริงๆเนี่ยผมก็ไป ถึงหน้างานก่อนประมาณสักสองชั่วโมง นะครับเพื่อไปเก็บฟุตเทจบรรยากาศของวัด นะครับต่างๆ พอเริ่มงานจริงๆก็ชาวบ้านก็มานะครับเป็นเป็นงานกฐินสามัคคีนะครับ ซึ่งเจ้าภาพหลักนี่จะเป็นทางวัดพระธรรมกายนะครับในโครงการทอดพระป่า ทั่วไทย ผมไม่แน่ใจว่ากี่วัดนะ ก็ แล้วก็ชาวบ้านก็ร่วม ร่วมตั้งกองกฐินสามัคคีด้วยนะครับชาวบ้านก็นำต้นกฐินมากันเต็มเลยแล้วก็มีกระบวนแห่มีวงดุริยางค์ของโรงเรียนทาปาศักนะครับมานำขบวน นะครับแล้วขบวนก็เริ่มเคลื่อนรอบหมู่บ้านแล้วก็มาเข้าที่วัดนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ทราบขั้นตอนการปฏิบัติเลยว่ามันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราก็ <laughs> มั่วเอาหน้างานอย่างเดียวทีนี้ กล้องที่ผมใช้เนี่ยผมใช้กล้อง Sony แซด วี อี สิบ เป็นตัวหลักนะครับแล้วผมมีกล้อง Action ของ ดี เจ ไอ Osmo Action สาม เป็นกล้องรองอีกอีกกล้องหนึ่งนะครับ ปรากฏว่า กล้อง แซด วี สิบ นะ Sony แซด วี สิบ นะครับมันไม่มีช่อง Viewfinder นะครับทุกอย่างต้องมองหน้าจอ ทั้งหมดเลยนะครับหน้าจอ ทั้งหมดเลยนะครับตัวแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะตัวนี้เป็น เอ หกพันสามร้อย นะครับเป็น Sony เอ หกพันสามร้อย แต่ตัวที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ยเป็นตัว แซด วี สิบ นะครับ ทีนี้ พอมันไม่มีช่อง Viewfinder เนี่ยเราต้องมองหน้าจอพอ เวลาเราอยู่ outdoor เนี่ยซึ่งกลางวันแดดจัดๆเนี่ยเราจะมองหน้าจอค่อนข้างลำบาก นะครับและการตั้งค่าต่างๆถึงแม้ว่าเราจะตั้งค่า เซตหน้าเซตกล้องไว้ตั้งแต่ก่อนออกขบวนแล้วนะครับแต่พอออกไปใน ไอ้ outdoor จริงๆกลางแจ้งจริงๆเนี่ยเรามองค่อนข้างลำบากและอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยประสบการณ์ที่น้อยนะครับมือผมดันไปกด กดเอาปุ่ม S and Q นะครับคือ slow and quick นะครับปรากฏว่าช็อตที่ถ่าย outdoor ตั้งแต่เริ่มขบวนไปจนถึงขบวนเข้าวัดเนี่ย เป็นเป็นการถ่ายเป็นการบันทึกในโหมด เอ่อ slow motion ทั้งหมดเลย นะครับ ทีนี้โหมด slow motion เนี่ยมันมันไม่บันทึกเสียงมันก็เลยกลายเป็นเทปใบ้ซึ่งในโหมด slow ทั้งหมดเลยนะครับ เจ็ดแปดสิบ ช็อต มารู้ตัวอีกทีเมื่อตอนขบวนแห่เนี่ยเข้าไปในโบสถ์ละพอเข้าไปอยู่ในโบสถ์เราถึงรู้ว่าที่ถ่ายมาทั้งหมดเป็นโหมด slow motion ทั้งหมดเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย อีตอนตัดต่อเนี่ยเราสามารถจะแก้ไขได้นะครับแต่เสียงเนี่ยมันไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นจากประสบการณ์ครั้งนี้มันทำให้ผมเรียนรู้ว่า คลิปวิดีโอที่น่าสนใจเนี่ย จริงๆแล้วภาพเนี่ย มีความสำคัญ มาอันดับสามนะครับอันดับหนึ่งก็คือเรื่องราวหรือ story ถ้าเรื่องราวน่าสนใจเนี่ยผู้คนจะสนใจอันดับสองคือเสียงนะครับถ้าเสียงดี คลิปนั้นก็น่าดูถึงแม้ว่าภาพจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ถ้าหากว่าภาพดีแต่เรื่องราวไม่ดีแล้วก็เสียงไม่ดีเนี่ย ยิ่งไม่น่าสนใจเลยเพราะฉะนั้นจากประสบการณ์ครั้งนี้มันเลยทำสอนให้ผมรู้ว่า อุปกรณ์ที่สำคัญในการบันทึกเสียงเนี่ยสำคัญมากนะครับผมว่าผมมี ตัวอุปกรณ์ที่ที่ที่ค่อนข้างดีแล้วนะครับคือผมใช้ อุปกรณ์บันทึกเสียงคือผมใช้ไมค์ของ ดี เจ ไอ ไมค์นะครับซึ่งตอนนี้บันทึกเสียงอยู่นะครับ ทีนี้พอเราไปถ่ายงานในลักษณะอย่างนี้เนี่ย ตัวภาคส่งเนี่ยมันอยู่ที่คอผมนะครับมันไม่สามารถเก็บเสียงบรรยากาศได้ทั้งหมดนะครับเสียงผู้คนที่อยู่หน้ากล้อง นะครับเสียงแอมเบียนต่างๆเสียงดุริยางค์ นะครับ คือเราไม่สามารถเก็บเสียงพวกนั้นได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้น ไมค์ที่เป็นแบบ ไมค์ไร้สายหรือไมค์ wireless นะมันมันใช้ไม่ได้ทุกสถานการณ์นะครับผมก็เลย มองไปว่าเราจำเป็นจะต้องหาอุปกรณ์บันทึกเสียงใหม่นะครับผมก็เลยไปจัดหา ไมค์แบบ shotgun มานะครับตัวนี้เอามาทดลองดูก่อนนะครับผมไปได้ของ Boya บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน มานะครับหนึ่งตัว ตัวนี้ผมไม่ทำผมไม่ได้ทำคลิปรีวิวนะครับเพิ่งได้มานะครับและยังไม่ได้ทดลองใช้เลย นะครับเดี๋ยวเราจะทดลองบันทึกเสียงกัน นะครับ ทีนี้ ประสบการณ์ของผมเนี่ยนะครับ มันเลยสอนให้รู้ว่าหนึ่ง คือ เราจะต้อง เตรียมอุปกรณ์ให้ครบสองศึกษารูปแบบของงาน นะครับสามทำ ไม่ต้องถึงกับทำ storyboard นะครับคือทำทำ shot list ไว้ว่าเราจะบันทึกอะไรบ้างนะครับแล้วก็ อันไหนเป็น A roll อันไหนเป็น B roll นะครับเราเราควรจะทำ list เอาไว้ในการบันทึกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออุปกรณ์บันทึกเสียง นะครับมันมันจะทำให้การทำงานของเราเนี่ย ราบรื่นและประสบความสำเร็จนะครับซึ่งก็หวังว่าในงานต่อไปนะครับ คือผมยัง ติดค้างกับทางวัดอยู่อีกอีกงานหนึ่งก็คือผมจะทำงานเป็นคลิปเหมือน Presentation นะครับ ของวัดนะครับซึ่งผมเคยทำให้กับวัดวัดหนึ่งแล้วคือวัดท่าสองท่าทำเสร็จไปละผมออนใน YouTube เพื่อนๆลองไปดูก็ได้นะครับ แล้วผมจะทำให้วัดท่าประสักด้วยนะครับซึ่งผมได้ตกลงกับทางหลวงพ่อไว้นะครับซึ่งหวังว่าในงานต่อไปคงจะประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ กับเพื่อนๆนะครับทีนี้ เดี๋ยวเราจะทดสอบการบันทึกเสียงด้วย ไมค์ตัวนี้นะครับเทียบกับ ไมค์ของ ดี เจ ไอ ไมค์นะครับ ตัวนี้ว่าอันเสียงมันเป็นอย่างไรแล้วก็แตกต่างกันอย่างไรนะครับ
ครับแล้วตอนนี้ผม นำ ไมค์ shotgun ของ Boya บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน ไปติดตั้งที่กล้อง Sony แซด วี สิบ ที่กำลังถ่ายอยู่ตอนนี้ และตอนนี้เสียงที่บันทึกอยู่ก็เป็นเสียงที่บันทึกจากไมค์ Boya บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน อยู่นะครับ เราจะเปรียบเทียบกันระหว่างไมค์ของ ดี เจ ไอ ไมค์กับ Boya บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน นะครับเพราะฉะนั้นสรุปนะครับสรุปจากประสบการณ์ของผมเนี่ย ที่ที่ทำงานพลาด จริงๆการผิดพลาดเนี่ยจะถือว่าเราล้มเหลวทั้งหมดก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าการผิดพลาดครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นครูสอน ให้เราไม่ผิดพลาดในงานต่อไปนะครับซึ่งผมก็ถือว่าประสบการณ์ครั้งนั้นเนี่ย นะครับเป็นครูในครั้งต่อๆไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม จากอาจารย์โตปาทู Woodworking Shop สวัสดีครับ